ขุนช้างขุนแผนต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว ขุนแผนเห็นนางวันทองหายไปในห้อง จึงตามเข้าไปดู เห็นนางวันทองร้องไห้จนเป็นลมสลบลง จึงเสกน้ำประพรมลงไป ทำให้นางวันทองฟื้นขึ้น ขุนแผนจึงพานางวันทองออกมานอกห้องนอน นางวันทองมีความอาลัยต่อขุนช้างเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเดินผ่านมาเห็นม่านที่ตนปัก ขาดขวางอยู่กลางห้อง ทำให้นางเจ็บช้ำน้ำใจเป็นยิ่งนัก ครั้นถึงห้องกลาง นางเห็นทาสผู้หญิงนอนกลิ้งอยู่เกลื่อนกลาด ทำให้นางเศร้าใจมาก เมื่อผ่านห้องแก้วกิริยานางก็กล่าวลา พร้อมฝากให้ดูแลขุนช้างด้วย จากนั้นนางก็เดินสั่งลาพวกสัตว์ และดอกไม้ต่างๆที่อยู่ชานบ้านของนาง แล้วเดินลงบันไดไปด้วยน้ำตานองหน้า ปานจะขาดใจ ขุนแผนเห็นวันทองร้องไห้คร่ำครวญดังนั้น จึงปลอบว่าอย่าร้องไห้ไปเลย ช่วยไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยเถอะไปเพียงเดือนเดียวเท่านั้น แล้วพี่จะพากลับ ขุนช้างอยู่ข้างหลังใช่ว่าจะสิ้นไร้ผู้หญิงเสียเมื่อไร วันทองได้ฟังดังนั้นจึงว่า หยุดพูดเสียบ้างเถอะพี่ ใครเขาบอกให้มารับน้องหรือ เมื่อมาพาไปแล้วจะนำมาคืนอีกจะให้น้องอับอายขายหน้าเข้าไปถึงไหน ถ้าอย่างนั้นน้องไม่ไปแล้ว ขุนแผนก็บอกว่าแหมพี่หยอกเล่นนิดเดียวไม่ได้หรือ พี่รักน้องจะพาไปเชยชม เรื่องอะไรจะเอามาคืนให้ พูดพลางก็เดินไปจูงสีหมอกมาแล้วพูดว่า ไม่ต้องกลัวสีหมอกนะ เราจะขี่สีหมอกไปด้วยกัน แล้วกระซิบบอกวันทองว่า พี่สีหมอกนั้นเป็นม้าที่มีสง่าราศี จงขอสมาลาโทษสีหมอกเสียก่อน เพื่อให้สีหมอกสบายใจ นางวันทองจึงประนมมือขึ้นพร้อมพูดว่าพี่สีหมอก ของน้องจงให้อภัยแก่น้องด้วยเถิด เราทั้งสองจะขอขี่พี่ไป แล้วขุนแผนก็พานางวันทองมาใกล้ม้าสีหมอก จับมือนางวันทองลูบหลังสีหมอก แล้วประคองนางวันทองขึ้นไปนั่งบนหลังสีหมอก โดยขุนแผนนั่งข้างหน้า ส่วนนางวันทองนั่งอยู่ข้างหลังขุนแผน นางวันทองกลัวจะตกจากหลังม้าจึงกอดขุนแผนไว้ จากนั้นขุนแผนก็ร้องสั่งนางพายทั้งห้าให้เร่งตามไปในป่า สั่งแล้วก็ขี่ม้าออกทางประตูบ้านไป เมื่อพ้นเขตสุพรรณบุรีแล้วก็มาถึงท่าน้ำบ้านพับ ซึ่งเป็นลำน้ำลึกที่กว้างใหญ่มีจระเข้ชุกชุมมาก ขุนแผนจึงทำทีเป็นขู่ตะคอกคนพายเรือจ้างขึ้นว่า บัดนี้ทรงมีรับสั่งให้เราไปสืบดูช้างสำคัญที่ในป่า จงรีบพาเราข้ามฟากไปโดยเร็ว ฝ่ายมะถ่อทบมคนแจวเรือจ้างไม่ได้ยินเสียงร้องเรียกดังนั้น จึงรีบพายเรือมายังท่าน้ำ เห็นม้ากับคนสองคน ก็แปลกใจคิดว่าเราคงจะถูกหลอกใช้เสียละกระมัง จึงพูดขึ้นว่านี่ไปรักผู้หญิงชาววังมาหรือเปล่า ถ้าหลอกใช้เราคงจะได้เห็นดีกันเป็นแน่ ขุนแผนเห็นว่าถ้ามัวชักช้าอยู่จะเสียการ จึงโดดลงจากหลังม้าสีหมอก พางร่ายมนต์แล้วเป่าไป พร้อมกับพูดอ้อนวอน มะถ่อทบมว่า พี่ช่วยพาน้องไปส่งให้ปลอดภัยด้วยเถิด แล้วน้องจะตอบแทนบุญคุณพี่ที่ต้องเหน็ดเหนื่อย พูดจบก็ถอดแหวนไข่มุกจากนิ้วก้อยส่งให้ มะถ่อทบมรับเอาแหวนใส่ห่อผ้าไว้ แล้วพูดว่าเร็วๆอย่ามัวช้า ต้องรีบไปให้พ้นบ้าน เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าจะทำให้ฉันต้องพลอยลำบากไปด้วย ขุนแผนหันมาชวนนางวันทองลงเรือ ก่อนลงเรือไปปลดเครื่องอานสีหมอกออกจากตัว มือถือเชือกบังเหียนสีหมอกให้ว่ายน้ำตามมาด้วย เมื่อถึงท่าน้ำฝั่งหนึ่งก็รีบผูกเครื่องอานสีหมอก อุ้มนางวันทองขึ้นสีหมอก สีหมอกก็พาวิ่งตะบึงมาในป่า จนถึงบ้านกล้วยยุ้งทลาย จากนั้นขุนแผนก็ใช้ดาบฟ้าฟื้นตัดต้นไม้ แล้วใช้ถ่านเขียนข้อความที่ต้นไม้นั้นว่า ถ้าขุนช้างตามมาจะถูกฆ่าตาย ขุนแผนเดินทางต่อจนพ้นเขตสุพรรณบุรี จนไปถึงเขาพระ ซึ่งตอนนี้ขุนแผนได้ชมป่า มีตอนหนึ่งกวี ประพันธ์ไว้อย่างไพเราะว่ามีการเล่นคำดังคำประพันธ์ว่าไว้ดังนี้ฝูงลิงไต่กิ่งรางลิงไขว่ รางลิงแล่นไล่กันวุ่นวิ่ง รางลิงชิงข้างขึ้น ข้างลิง กาหลงลง กิ่งกาหลงลง เพกากาเกาะทุกก้านกิ่ง กำนิการ กาชิงกัน ชมหลง มัดกากากวนล้วนกาดง กาฝากกาลงทำลังกา จากนั้นสีหมอกก็พาขุนแผนและนางวันทองมาถึงยังเนินผาท่าต้นไทร ทั้งสองลงจากหลังสีหมอกปล่อยสีหมอกให้ไปกินน้ำ ทั้งสองจึงลงไปอาบน้ำในสระ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วจึงพากันนั่งพักที่ร่มไทร ขุนแผนร้องสั่งโหงพรายกุมารทอง ให้คอยดูอย่าให้ใครเข้ามาใกล้ แล้วขุนแผนก็ปลดเครื่องรางของขลังออกจากกาย ดังคำประพันธ์ว่าดังนี้ แล้วเปลื้องเครื่องคาดจากกายา ปลดผ้าประเจียนจบเกสี เสื้อย้อมว่านยาล้วนอย่างดี ประคำถมตุ้มปี่สะอิ้งรัด ไหมทองกองถักเป็นอักษร สอดซ้อนเส้นด้ายลายเข็มกลัด ตะกรุดโทนลงยาสารพัด ประจงจัดวางเสื้อสำเร็จพลัน แล้วขุนแผนกับนางวันทองก็ร่วมภิรมย์สมสวาทกันที่ใต้ต้นไทรนั่นเอง จนพระพายชายพัดสะบัดโบก ต้องโยกกิ่งสะท้อนไหว ทั้งสองคลึงเคล้าเย้ายวนใจ สำราญรื่นรมย์ไทรในพนา เหมือนมนต์หายจางลงนางวันทองก็รำพึงถึงตัวเองว่าคงจะต้องพบกับความทุกข์ร้อนอย่างแน่นอน เป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่รู้ ทำให้คิดถึงเมื่ออยู่กับขุนช้างนางมีความสะดวกสบายทุกอย่าง แต่เป็นเพราะนางนั้นเป็นคนไม่ดีเอง ที่บังคับใจตัวเองไม่ได้ ครั้นจะไปว่าขุนแผนก็ใช่ที่ เพราะมีความรักใคร่ในตัวนางอย่างแท้จริง จึงสู้บากหน้าเอาชีวิตเข้าแลกพานางหนีมาอยู่ในป่า นางคงทิ้งขุนแผนไม่ได้ ทั้งนี้ก็แล้วแต่วาสนาคิดแล้วนางก็หลับไปในที่สุด